สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างอิสตันบูลนะครับปะทะกับแมนยูไนเต็ดนะครับ เตะกันคืนนี้เวลา 5 ทุ่ม 55 นาทีนะครับผม แมนยูนะครับยังคงความได้เปรียบเช่นเคยนะครับ เพราะว่าในบอลถ้วยรายการนี้นะครับ เขาเล่นเข้าฝักซะเหลือเกินนะครับ ชนะมา 2 เกมรวดนะครับ กดทั้งเปแอสเชแล้วก็ไลป์ซิก นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กับการเยือนที่ต้องเดินทางไกลแถมราคาต่อมาแบบยิงลูกเดียวยังไม่พอในสภาพที่การแข่งขันเตะกันติดๆแบบนี้นะครับ ผมมองแล้วนะครับว่าแมนยูบุกไปคราวนี้เก็บ 3 แต้มแน่นอนแล้วครับ แต่ดูท่าแล้วมีแววจะไม่ทะลุแต้มต่อนะครับ เจ้าบ้านพอมีทรงอยู่บ้างนะครับ อย่างน้อยๆในลีกก็ฟอร์มเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นกับราคาที่ออกมานะครับแบบนี้นะครับ ผมวัดใจบอลรองไว้ก่อนดีกว่านะครับ แต่ถึงยังไงนะครับแมนยูชนะแน่นอนแล้วครับ แต่ชนะไม่เกินแต้มต่อแล้วครับ เอาละครับฟันธงนะครับ อยู่รองอิสตันบูล วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง